มาต่อกันที่บูธ MG นะคะ MG เนี่ยเขาก็นำรถมาหลาย segment ให้กับทุกๆคนได้เลือกกันนะคะ อย่างเช่นคันข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็น MG Extender นะคะ ใครที่เป็นสายลุยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะไม่ใช่สายลุยนะคะ Street Use ธรรมดา MG ก็เอา MG 5 มาโชว์ ซึ่งคันนี้เนี่ยเราเคยได้เอาไปรีวิวกันในรายการฅ-คนรักรถแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะผู้บริหารก็ได้รอเราอยู่ที่ด้านบนแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารกันเลยดีกว่าค่ะ และวันนี้นะคะขอให้คุณชาญแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชาญนะครับ เป็น Marketing UMG นะครับ เราได้ยินถึงเรื่อง EV เกิดขึ้นมากมายในต่างๆในงานนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอาจริงๆอ่ะ MG ขาย EV มา 3 ปีแล้วครับ
ค่ะ
นอกจากขายรถแล้วเนี่ย เรายังรู้สึกว่าการที่ขายรถอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอให้กับผู้บริโภค เราต้องมีการจัดตั้งจุดชาร์จ
อืม
MG เรามีจุดชาร์จทั้งหมด 120 จุด ทุกๆ 150 โลจะมีจุดชาร์จของเรา
อืม
แต่ว่าอนาคตก็คือข้างหลังเรานะครับ เป็นรถ
อืม
MG Cyberster ตอนนี้เป็นรถต้นแบบอยู่ เราจะผลิตจริงขายจริงอีกประมาณ 2 ปีข้างหน้า แต่เราก็เปิดให้จองก่อน เปิดให้จองตอนนี้มีอยู่ 2 แพ็กเกจ ก็คือ 5,000 กับ 10,000 บาท เมื่อคุณจองวันนี้ 5,000 10,000 บาท จองผ่านออนไลน์นะครับ วันที่ประกาศราคาจริง 5,000 กับ 10,000 จะกลายเป็น 50,000 กับ 100,000 คูณ 10 ทันที และเมื่อประกาศราคาแล้ว ถ้าเกิดไม่ชอบ หรือว่าผลิตจริงแล้วไม่ชอบยังไง เราก็คืนเงินเต็มจำนวน
เรียกได้ว่าทาง MG เนี่ยจัดเต็มมากับแคมเปญหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็โปรโมชันที่แบบว่าจัดเต็มมากและคุ้มค่าสุด ๆ นะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณชาญมาก ๆ นะคะ
ครับผม
แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมกันที่บูธ MG นะคะ